ค่ะเรามาเฉลยใบงานหุ่นยนต์เก็บเหรียญกันนะคะ นักเรียนอ่านคำชี้แจงเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมสั่งหุ่นยนต์ให้เดินเก็บเหรียญตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยเขียนตัวอักษรที่กำกับบัตรคำสั่งตามลำดับ หุ่นยนต์จะเก็บเหรียญในช่องที่เดินไปถึงอัตโนมัติ สามารถเดินผ่านเส้นประได้ แต่ไม่สามารถเดินผ่านเส้นทึบ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะแล้วเขาก็มี <coughs> บัตรคำสั่งมาให้นะคะ A คือเดินหน้า B คือเดินลงนะคะ C คือเดินซ้ายและ D dog คือเดินขวานะคะมาดูคำสั่งข้อ 1 เขาบอกว่าเขียนโปรแกรมการเดินของหุ่นยนต์ เพื่อเก็บเหรียญอย่างน้อย 10 เหรียญ โดยใช้ช่องเดินไม่เกิน 7 ช่อง อย่างน้อย 10 เหรียญ และไม่เกิน 7 ช่องนะคะ ช่องการเขียนโปรแกรมต้องไม่เกิน 7 ช่องนะคะ เขาบอกว่าเมื่อหุ่นยนต์เดินผ่านช่องจะเก็บเหรียญอัตโนมัติ <coughs> เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคำสั่งคำว่าเก็บเหรียญนะคะ แล้วก็เดินผ่านเส้นประได้ เส้นทึบเดินผ่านไม่ได้ เส้นประตรงนี้คือผ่านได้นะคะ เส้นทึบเดินผ่านไม่ได้นะคะดูข้อ 1 ค่ะ เขียนโปรแกรมการเดินของหุ่นยนต์เพื่อเก็บเหรียญอย่างน้อย 10 เหรียญโดยใช้ช่องเดินไม่เกิน 7 ช่อง ถ้าเราให้หุ่นยนต์เดินมาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงมาเลยจนถึงทางออกได้ครบ 10 เหรียญไหมคะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะได้ 9 เหรียญนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งไม่ครบตามที่โจทย์บอกนะคะ <coughs> ไหนลองเดินอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนวิธีที่ 2 นะคะ เราเดินมาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ลงตรงนี้ ตรงนี้ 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 เราจะได้กี่เหรียญนะคะลองนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 ได้ตั้ง 18 เหรียญนะคะ ซึ่งตรงกับที่โจทย์เขาบอกนะคะ ก็คืออย่างน้อย 10 เหรียญนะคะ คลิปที่แล้วคุณครูอธิบายไว้นะคะว่า ถ้าหุ่นยนต์หรือเจ้ากระต่ายอยู่ตรงไหน เจ้ากระต่ายจะยังไม่เดินนะคะ นอกจากจะมีคำสั่งมาวางตรงนี้ แล้วจะทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้เดินนะคะ ถ้าเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ บัตรคำสั่งที่เราจะนำมาวางก็จะเป็นเดินขวาใช่ไหมคะ ก็คือ D dog เราก็เขียน D dog เข้าไปนะคะ พอมีคำสั่ง d dog มาหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ยาพวกกระยอดเลย
สมมติตัวนี้คือหุ่นยนต์นะคะ
เพื่อได้กินมั้ง
เขาบอกว่าหุ่นยนต์จะเก็บเหรียญอัตโนมัติก็เราก็จะได้แล้ว1เหรียญหุ่นยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้
ไม่รู้จะกินเปล่า
แล้วเราจะให้หุ่นยนต์เดินมาตรงนี้นะคะเราก็ใส่คำสั่งขึ้นไปใช่ไหมคะ
เนี่ยแล้วนี่เราจะแพ้ได้กิน ดูสปาย
ก็คือเดินหน้าเราก็ใส่ A หุ่นยนต์ก็จะมาอยู่ตรงนี้
สปายไม่นั้นหรอก ถ้าเป็นปีเขาห้ามกิน
พอหุ่นยนต์มาอยู่ตรงนี้ เราจะให้หุ่นยนต์มาตรงนี้ เราก็วางคำสั่งนำคำสั่งมาวางใช่ไหมคะ
สปายดี
ก็เป็นเดินขวา
ใช่
ก็เป็น D dog เดินขวามา หุ่นยนต์ก็มาอยู่ตรงนี้ พอหุ่นยนต์มาอยู่ตรงนี้ เราก็จะให้ลงมาตรงนี้
เนี่ยก็เสียใจ
เราก็นำคำสั่งเดินลงก็คือ
น้องเบี้ยมาเนี่ยมันก็ทำงานเดียวกับผม
B boy เดินลงมาตรงนี้หุ่นยนต์ก็มาอยู่ตรงนี้
อยู่มอเตอร์
เราจะให้หุ่นยนต์มาตรงนี้ เราก็นำคำสั่งเดินขวามาใส่ก็คือ D dog
องุ่นเนี่ยเป็นที่ว่าเนี่ยก็อยู่โรงงานผมเนี่ย
หุ่นยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะให้หุ่นยนต์ขึ้นไปข้างบน เราก็นำคำสั่งเดินหน้ามาใส่ก็เป็น A หุ่นยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ทำไมเนี่ยเขาไม่
พอหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้
แค่
เราจะให้หุ่นยนต์มาตรงนี้
ขาวไม่ดำ
เราก็นำคำสั่งเดินขวามาใส่ก็เป็น
มันเป็น
D dog
มันเป็นน้ำเลือด
หุ่นยนต์ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะเป็นการเก็บเหรียญโดยอัตโนมัติ เรามาดูลำดับคำสั่ง ก็จะเป็นอะไรคะอันดับแรกก็จะเป็น 1 เป็น D dog 2 คือ A 3 คือ D dog
คนนี่นั่นนะจะเป็น
4 คือ B 5 คือ D dog
ติดเลยแต่ว่า
6 คือ A 7 คือ D นะคะ ซึ่งก็ ช่องเดินไม่เกิน 7 ช่องนะคะ เราก็นำ
พอ
ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมาเติมลงในช่องด้านหลังนี้นะคะ ลงในช่องด้านหลังนี้นะคะ ไหนดูเช็คซิ D A D นะคะ D A D B D B D
วันศุกร์จะไปเลยนี่นวด
A D A D นะคะมีคนทำถูกนะคะ
วันศุกร์น้องไปท่าน
คนนี้ก็คือธีรพัฒน์ทำถูกนะคะ มาดูข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่า ให้หาเส้นทางการเดินของหุ่นยนต์เพื่อเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุด โดยใช้ช่องเดินไม่เกิน 7 ช่อง ให้ได้เหรียญมากที่สุด
ขาเนี่ย
โดยช่องเดินไม่เกิน 7 ช่อง
อยู่ขาเลยสองขา
ข้อนี้นะคะคำตอบมันจะเหมือนข้อ 1 เลยนะคะ ข้อ 1 เราเดินไม่เกิน 7 ช่องนะคะ
นวลแกม่วงลายอ่ะแก ดีเจ
แล้วก็ได้เหรียญมากที่สุดแล้ว ถ้าเราจะเดินลงมาตรงนี้อีกนะคะแล้วก็เก็บเหรียญเดินขึ้นไปนะคะ
น้ำฝรั่งนี่น้ำฝรั่งเนี่ย
มันจะทำให้
น้ำม่วงก็มี
ลำดับบัตรคำสั่งนี้เกิน 7 ช่องนะคะ
น้ำม่วงมะม่วงก็มีฝรั่งแอปเปิ้ล
ค่ะ เรามาตรวจของแต่ละคนกันเลยดีกว่านะคะ กมลภพ กมลภพนี่ยังไม่ถูกนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะเริ่มที่ตรงนี้กันเนาะ ต่อไปค่ะธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์นี่ถูกหมดเลยนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปลวิพลนะคะลวิพลก็ยังไม่ถูกเนาะ ยังเริ่มต้นไม่ถูก ต่อไปกัญญาวีนะคะ กัญญาวีก็ยังเริ่มต้นไม่ถูกนะคะ ทิตาสิริ ก็ยังเริ่มต้นไม่ถูกนะคะ ทูวนิช ทูวนิชนี่ก็ยังไม่ถูกนะคะ ถ้าดูแล้วทูวนิชน่าจะเดินทางมาฝั่ง D dog คือเดินขวานะคะ เดินขวา เดินขวา นักเรียนจะเดินทะลุตรงนี้ไม่ได้นะคะ แสดงว่านักเรียนไม่ได้อ่านโจทย์เนาะ ต่อไปวชิรวิทย์ก็ยังไม่ถูกนะคะ ต่อไปธนวัฒน์นะคะ ธนวัฒน์เขียนก็ยังไม่ถูก AC นะคะ C คือเดินซ้าย C คือเดินซ้าย นักเรียนจะเดิน <coughs> มันไม่ได้นะคะ ลำดับของโปรแกรมไม่ถูก ต่อไปสุธารัตน์ สุธารัตน์ก็ไม่ถูกนะคะ นักเรียนเดินทะลุกำแพงเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาระบุไว้แล้วว่าเส้นทึบเดินไม่ได้นะ ตรงนี้นักเรียนไม่ได้เรียงตามลำดับเลยค่ะ เขามีลำดับมาให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ นี่คือไม่อ่านโจทย์นะคะ ต่อไปพิมพ์ชนก พิมพ์ชนกเขียนตัวเลขมาคืออะไรไม่รู้ พรสวรรค์ พรสวรรค์ก็ยังไม่ถูกนะคะ แต่ใกล้ถูกละ ต่อไปปลายฝนนะคะ ปลายฝนก็ยังไม่ถูกนะคะ อิทธิชัยไม่ได้ทำ ดาวก็ยังไม่ถูกนะคะโดยรวมแล้วนะคะ ก็คือนักเรียนต้องอ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรให้นักเรียนบ้างนะคะ แล้วนักเรียนก็ลงมือทำนะ